สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิวชุดพัดลมพกพานะครับ ชุดพัดลมนอนนานะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมขนาดใบพัด 10 นิ้วนะครับ มีใบพัดทั้งหมด 3 ใบนะครับ ตัวนี้จะทำมาจากเหล็กนะครับ แข็งแรงทนทานครับ นี่ครับ สามารถ ปรับได้นะครับ 180 องศานะครับนี่ครับ มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยครับว่าแถมอะไรไปบ้างนะครับ ตัวนี้จะแถม แผงโซลาร์เซลล์ มีขนาดอยู่ที่ 35 คูณ 29 เซนติเมตรนะครับนี่ครับมาพร้อมสายยาวให้ถึง 5 เมตรกันเลยนะครับ พร้อมขาตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ครับมาดูแผงโซลาร์เซลล์ครับแผงใหญ่มากครับ เป็นขอบอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงทนทานครับผม ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น ที่ชาร์จไฟบ้านนะครับ ที่ชาร์จไฟบ้าน จะมีสถานะบอกนะครับ เวลาชาร์จนะครับ จะขึ้นสีแดงนะครับ ถ้าแบตเต็มจะขึ้นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จให้ดู ทีหลังนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้ถึง 3 เบอร์นะครับ มีเบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3แล้วก็ off นะครับปิดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ให้ดูนะครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ นำแผงโซลาร์เซลล์ไปตากแดดนะครับ ตากแดดประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ ถ้าเป็นไฟบ้านจะชาร์จอยู่ประมาณ 3-5 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้พัดลมตัวนี้มีแบตเตอรี่เป็นแบตลิเธียมนะครับ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับนี่ครับสถานะกำลังชาร์จนะครับ ถ้าตัวนี้ขึ้นสีเขียว คือแบตเต็มนะครับ ตัวนี้สามารถ ชาร์จ โทรศัพท์ ชาร์จไฟคาดหัวชาร์จไฟฉายได้นะครับนี่ครับ สถานะกำลังชาร์จนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบความแรงของพัดลมกันเลยนะครับ อันนี้เบอร์ 1นะครับ เบอร์ 2เบอร์ 3นะครับ นะครับ ส่วนพัดลมชุดนี้นะครับ ทางร้านเราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,390 บาทนะครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ ราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจ inbox เข้ามาสอบถามที่แฟนเพจได้เลยครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ